เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซลเอ็มนะครับ Subaru ชลบุรี ปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Subaru นะครับ All Wheel Drive เราจะมาทดสอบในสนาม ล้อฟรีสามล้อนะครับ แล้วก็การเกาะล้อเดียวนะครับ ในอุปสรรคที่ถือว่าเป็นอุปสรรคที่ค่อนข้างยากและพบได้บ่อยในสนามออฟโรดอาทิเช่น พวกตมพวกโขดหินอะไรพวกนี้นะครับ Subaru นะครับขึ้นชื่อในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันครับ Subaru เป็นรถขับเคลื่อนตลอดเวลา สี่ ล้อแบบเรียลไทม์นะครับ แล้วก็ยังมี X Mode นะครับ ให้สามารถเลือกใช้ ทำให้การขับเคลื่อนผ่านอุปสรรคนะครับ เป็นไปได้ง่ายยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ